สาบายดีสวัสาาดีพี่น้องมดสกูสุคนทีครบักแพงเดินยินดีตอนหับเขาสู่สองเบานึกเข้าไปตอนนี้เบานึกอ,อยู่ที่บ้านบ้านแทะมาสั่นคนเนาะเมืองสลาแควงสลาพักเนื้อของประเทศเวียดนามเป็นหมูม่บ้านของคนตาดำเด็กน้อยเขาเลิกงเฮียนทุกคนเชื่อทุกขนาดเลยเห็นบอก เาวนักเฮียนมเจ็ดมหกมมเจ็ดทุกคนตอนนี้อยู่เวียดนามกับอ่าเมื่อนี้กับสิบสิบสี่สิบห้าองศากับโบนาวป็นไนมันมีแดดเลยทุกคนอืมเมื่อนี้สิบห้าทุกคนมารอเที่ยวรอส้มบรรยากาศจุทีบ้านบานเทะบานเป็นบานเป็นมูนบานของคนสันเผาทุกคนอืมจริง้ให้ทุกคนตีตาไปด้วยเปย็นยาวเ้วด้อทุกคนด้อ เห็นพี่น้องคนใต้กะลมเขาเจ้าไปทุกคนเนาะเห็นผู้สาวก็ลมผู้สาวเนาะใน <S <S 2> <S 2> ตอนนี้กั1สิบเอ็ดโมงทุกคนเนาะเป็นโมงที่ผู้สาวนักเฮียนเลิกเฮียนเดี๋ยวมาเบิง่งว่ามื้อนี้จะ,จะ,จ,ะ,จ,ะจะเจอผู้สาวบ, <S <S บ่จนะหเห็นผูนนนนะสนน้สาวบ่ทุกคนเนาะอืมนักเฮียนกำลังเลิกเฮียนนะให้ทุกคนเบิ่งเศร้าวๆนักเฮียนอืมไป เขาอาจะอยู่แบบอ,อยู่ใกล้อ่ะนะทุกคนบอกเนาะเศร้านเนียนเอ็มอยูอาผู้าสาวยูเมื่อกี้อ่ทุกคนเนาะผู้สาวยูในคลิปอาทิตย์แลี้ยะทุกคนอืมแต่ว่าบ้านเราอยู่ใกล้แห้งทุกคนเนาะเ่างอไปหรอกมันอยู่ใกล้พดรถเฮาก็ขึ้นภูบ่ได้เนาะเป็นรถสกูตเตอร์รถไฟฟ้า,บ,า,า 15, บ่ได้เซามาสมมุติละ15,000ด่งประมาณ18บาททุกคนเอา้า เดินทางกันต่อเดี๋ยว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 ต้องไปทงดีๆกันเนาะเมื่อกี้เห็นเศรายูเนาะภัยที่ยังบ่เห็นเศรายู่ก็ให้ทุกคนอ่าเบิ่งคลิปที่แล้วอืมอ่าคลิปที่แล้ยวในซีหาวันแล้วบ่ตั้งแต่บ่นึกลงเมื่อกี้เห็นเรา แต่เราใส่อันผ้าปุกดังทุกคนเนาะเห็นเรายิ้มอยู่ <laughs> บ้านเราอันมันอยู่ใกล้แห่งเนาะแบบมันตั้งอยู่ในหุบเขาเลยทุกคนอืมวันนี้ก็พาทุกคนเลาะขี่อ่าสกูตเตอร์นี่อ่าชมวิวไปตามแคมทางเลยทุกคนเนาะเป็นหมู่บ้านของคนใตขยันกำลังเลิกเียนเนาะพาทุกคนแบบขี่ไปสาๆเด้อ ไปซ้าๆเบรกรถเฮานี่มันบ่ดีเบิ่งนึงทุกคนเนาะอ่อเบิ่งนึงมันมันมันดีเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่ามันมันมันเบรกได้แต่เบื้งซ้ายทุกคนเ่นีจะบ่มีเบรกแล้วอันนี้เป็นกะลรถเด้อนี่กะลรถน้อยๆแต่บ่เห็นมีเครื่องยังแต่ว่าเห็นอัน2เทาหั่นกําลังแปลงนั้นอยู่เห็นบ่บรรยากาศเนาะูเขางามๆทุกคน เส้นทางเป็นเส้นทางอ่าภูคอนคิดหรือว่่าอาลาดซีมังอันนี้จะเป็นอ่าข้าวโพดทุกคนเนาะข้าวโพดแก่เจ้าตากไว้หั่นเนาะไว้เกลือเป็ดเก,กลือไก่เกลือหานเมื่อกี้เบานึกไปทางนั้นพุน่นแล้วพอดีเขาแปลงทางไม้หัน่น่ะเขาจะเอาอันก้อนหินไงอกองไว้เต็มทางเนาะตันทางไว้เนาะ พอนึกก็เลยกลับคืนเรามาทางนี้อีกอันนี้เป็นบ้านเทพเทพบ้านเทพขอ,อ,อกคนละส่งไปเรื่นยๆงว่าเจ้าเจ้าก็เลียงเป็ดเลียงไก่ไล่เลยเห็นบอกอนี่น้องปาย ว่าเขาจูดอันซีเนีอหรือว่าจูดอันฟางบางคนแล้วมันมีอันกินมาหอะนะยิ้นเลยคิ้วทุกคนเนาะกินหอดบ้านเดิหัดบ้านแเนกายคันเรียนพูดเศร้าน้ำง่าเศร้าใจดำเดี๋ยวบุริกจะสาวน้องเฮียนทุกคนเดี๋ยวบุริกจะให้ทุกให้เข้าจดแป๊บหนึ่งลมเข้าแป๊บหนึ่งก่อน chào các em Em ơi cho em hỏi tí Đây đây là bàn gì đấy Bàn thẻ Bàn thẻ à ừ. Bạn em đang học lớp mấy à, Bạn em đang học lớp 6 ạ Lớp 6 ừ. Lớp 6 là Mà nưng mà nưng à, Ok chào em Bà <laughs> ừ. phù <laughs> ừ. <laughs> wow, bào Nóng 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 hiền nó Bà nước tị tham như xưa Bà nước bao nước hù léo à มันเป็นบานยักษ์อะนะแบบยักยักษ์ทำเข้าอะนะฮะบ่มีอันวิธีสิ่ทำเข้าอะนะเนาะเออมีวิธีสิ่ทำเข้าเนาะไปขอจอดจอาจู่หอยติได้ได้ละบานสี่ไรบานแท้เอออ่านดังหอกเล็บไหมเล็บเสาอยู่มอหนึ่งถูกคนเนาะโอเคจู้ขอบคุณนะจู้รังไงเหล่าท้ากวนคาฟ้าดีช่วยขอบคุณแอม เจ้าเอ็มไปเจอมาฮะโอ้ได้กายเอ็นเหรอด้กายรมาแต่มาเอ็นมาเอ็นมาเอ็นตะกะเล้าอืเด็กน้อยกำลังเลิกเงียนเนาะพุ่นพุ่นผู้สาวทั้งพุ่นคือไปทางนั้นวะก็สิมาทางนี้บ่สาวลัดผู้สาวอยู่ดีเหลุกคนเนาะแต่โบเห็นผู้สาวน้อยเออผู้สาวใหญ่น่ะผู้สาวหมอปลายม่มีแต่ผู้สาวหมอต้น คันผู้สาวมอต้อนแล้วเขาเจะอ,อ่าอืมปั่นจักรยานมาทุกคนเนาะก็ค่อยเข้าเจ้เขาขี่รถทิพย์มาเออืมก็แม่นมอมอปลายนี่เขาเจ้าขี่รถจักรเลย <laughs> ออจริงหลายติเห <laughs> ็นน้องๆอันอน้นองฮวาฮวาเอ้ย

lúc này cũng thấy uh, em nhu em nhu chắc là ghét ăn rồi trời ơi quay đằng sau đi po trục tay tay lắc nha chào em ừ. Oh. <laughs> anh đi hơn em hả à? ừ, hơn em Hô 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 chắc mi bò Hô à anh đi tên tên gì ừ. tên hả? không tên nghe mà không phải bạn nơi đâu mà kinh nghe đấy đây là bàn thế nọ Ừ Bàn thế nọ Ừ Anh thế bàn thế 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 à. thế Ừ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  Các bạn kinh kháu Kinh kháu ngay là Ăn cơm trưa là Quay lại học Chiều có học không? Chiều có Mí à? Tần lệnh có mì hiển à? đỏ Ừ Ừ à, à. là chiều vào bản, hay, hay là chiều vào Trường cấp 2, trường xung được mà Bỏ quay thì xong đấy. Có nhiều cái không? Ừ, ừ. Nhiều cái đi học Thì à? Ừ thế okay, nhắn tin nha chiều chiều okay. chiều, chiều chiều nhắn tin nè anh à, uh, vào uh, chơi một tí một lúc à, uh, nhưng mà chơi ở bên ngoài thôi cũng anh không dám vào trong trường đâu vào đi vào phân nghề đi vào ừ? phân ừ. nghề giúp đi bay lẹo nó ai bay lẹo nọ bay lẹo mưa hôm nọ có bay lẹo mưa nắng có bay lẹo đi bay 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 kinh khâu bay ừ. mưa hươn nữa mưa hươn nữa mưa nè ai ai bay trong này nhắn tin nè ok ok chúng ta cứ làm ma đấy ไปกับเราออกขวามาต่อนี so ่ๆๆๆๆ่เรากำลังอนขวามาต่อขึ้นเจ้าไปขวาเลยเอ็งในเราขึ้นเจ้าขวาเลยเอ็งเอ็งในเรามาเดมดังฮอกลับมือเลยอันนี้มันสาว่ายหมดบนนี้ไทยเตนหมด่ะอ่าสาวไทยเต้นหมดเนาะสาวนักเฮียนนับฮอกลับมือนักฮอกลับมือเลิฟตามอยู่ม .3 ทุกคน Lớp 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 chín Lớp mùa À, lâu honey oh đi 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 ăn okay. chua, yeah, uh, yeah. Dì, cơm, đi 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 cơm đi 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 đây. Xin chào, khoai, xin chào. Ơi. Nào. Chào. <laughs> <YouTube>. Nhớ <laughs> Youtube Đi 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 đâu? À um, ừ. ở, ở ở, bàn thế à? Ừ. À. Ồ đẹp trai thế. Ồ ừ, ừ. cũng là YouTube. người Thái à? Ồ ừ, người, người, Thái, Thái. à? Ừ. Bao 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 ở Khom tay này bao? Ừ. khẩu bao? Kim khẩu là. Kim năm à? Ừ, kim năm. Kim à kim nhỉ? Kim lẩu. Ừ, kim lẩu này lại. Kim lẩu, kim lẩu cái này. Ờ ừ. ừ. oh. YouTube. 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 Tên, tên, YouTube. tên Youtube Theo ờ. tiếng Thái Lan Có tiếng Thái Lan không? À theo tiếng Thái Lan Theo tiếng Thái Lan, chắc là khó rồi Ok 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 à, Sok Mia hay ai đây? Ừ Sok Mia, tìm vợ hay ai đây? Tìm vợ cho vợ anh ạ Tìm vợ cho anh nhá Ờ ok nha. Bye bye, bye, về ăn cơm mình đây Ờ ừ. Thái Lan, Thái Lan ừ. Ừ. Ok bye bye nha Hào ừ. hẳn nữa nong không? Ừ, ừ đường rồi <laughs> หู้แอปเปกันไงแอปเปกันเด้อันนี้บานเท้อ่าเมืองเซนลาเนาะติงเซนลาแข่งเซนลาอ่อ็มเอ็มจิสังตอลิงเนาะจักปีหรอกกี่ปีหรอตอนนี้กี่ปีกี่กี่ปีแล้วสามสิบป้ายสี่สิบสี่สิบปีนะสี่สิบปออ้เกี้ยก็ง่ายไทยอ่ะ Thôi đi rồi. Lên nhà rồi. Lên nhà rồi. Dù dù này mình ăn sao ế bỏ? Ê à? cho quay ở gái thay đen đấy. Bà có con gái đấy. Có à? Ừ. Đâu? Cháu 16 Được. tuổi rồi. Mai à, 16 biết. tuổi à? Ừ. Hay là Lan bưng nó sẽ? cả lời. Chuyên á? À? Chuyên, mà nói chuyên với mẹ này. Chuyên ơi! ตาเงอันนี้เจ้าแบะเอ็มมาไปไปซ่อนนะได้ปลาบอปลานี่ปลานี่ตัวปลานี่ตัวปลาปลาซังนี่แค่ปลาสังนี่กนไตแค่ปลาสังปลาไหนแม่นปลาไหนบอกลานซีนเบิ่งดูโอ้ยมันจ่อยเออปลาไหนอืเอาอยู่กี่ลายนี่ นนนี่่พุะอืมมีปลาอยู่าหนอมาใส่มองอ่ะบาใส่เลื่อยนะไปกระมาเลยกระลาวมากระลาวมามาสั่งแณ่มาอินเนาะมาข้าฟ้ามาทำกวนบันลางก่อนไงาท้ายจะเบนไหมคนเดียวจ้ะเนาะมาคนเดียวมาซอกมาซอกเมียมาซอกเมียมาตีมเบอะต่อกิ่นชู้

นางมาจ้างแล้วก็มันจ้างฮะจ้างใครร้าเลยอ่าอู้อันเอ็มเลี้ยงไก่ละเอโน่เป็ดเอ้าเงินเดียวกันนะเงินเดียวกันอยูก้นห้องก้นห้องเป็นเอ้ยน้องกันอันนี้เป็นเอื่อยอันเอ็มเป็นเอื่อยนี่เป็นน้องบ่นะอยู่น้ำกันเออเทฮะ Như bên Lào là không không có như thế này đấy. Là Ờ vô năm căn nó. Ờ ơi, ơi cầm nó vô năm căn nó. Ui, hạt phèn căn. Liếng tô bé à em? Bé kì tua Khai hai lần không? Mà khai á. bé này nếu bán thì mấy triệu con này gần sáu triệu đấy vừa mua à em hai có sư ma tụi con nó anh này song tôi này tụi bé này xong tôi này lao ha có sư mà nằm à, khâu 6 lán sáu lạng đồng 6 sáu lạng đồng và khoảng một mươi một một mươi cây một mươn ba mươi có mươi có mươi ba mươi ba thì tù uh, Tù là xong uh. Chào em nhá Có đi học không? Bánh Hiền à? Hiền lớp mấy? Lớp 10 lớp 10 Học ở trường nào? Hiền chú À cái thai đen à? à? có nói được tiếng thai đen không? Đây à? à này <laughs> Vào đây nó ừ. Lớp 10 còn uh, mấy à, 16 tuổi 16ปีเนาะมีอย่างเอียวแล้วบ่มีผู้บ่าวแล้วบ่มีเด้อแอปสิบ่มีหยังบ่แม่ของชอฮะบ่แม่ของชอก็มีอยู่อ่าดังฮอกกําลังเฮียนอยู่อันพ่อแม่บ่ให้มีผู้บ่าวเถอเนาะอืมยัง2ปีเนาะละตดเงียบอ่าเลิอะกึบบาเนาะก่อนเลิไม่หมดไม่หายอ่ากําลังอยู่ม .5 ม .5 ยังม .6 ม .7 คนอ่ากินข้าวแล้วบ่ Anh em à, em này. Bà... Bà mình đi. Bao. Bao men. Anh em à. Mà chưa luôn, cháu ở không nghe ạ. Ờ mà dù du... con gái đang ở nhà để không ta yeah. ừ. này. Thế à? Dù ừ. phiền nghe à? Hu hu chắc nhu bơ. Nhu. Nhu. À, biết chị gái. Nhu là chị gái. Chị à? Chị à. của em. <laughs> chị họ. Ơi. Chị họ à. Nhu <laughs> ừ, chắc là nó. <cười> <cười> nó chơi sao? Chơi đánh á hả anh á chị em nọ bà xuân là bạn à, chơi còn có em em cũng xinh gái đó nó chắn nữa thế à ừ. À, tên gái. tên tên gì ấy? tên truyền à ừ. tên tên truyền truyền hay truyền truyền sao huyền không có dấu không có dấu truyền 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 ơi huyền. ชีย e เอ้ยเ i ียนเอ้ยเจ้าแองเงยลาวอ่น้อยเช t t นหมดหมดฟุตโอ้โอ้โอ้แองจะจับตัวเป็ดอะโอเลี้ยงเป็ดเอเนาะอยู่เฮนนี้มีอันซองอันเอยนองยูนํันเนาะมีอันครับ Bà này đây, nó. mẹ này, dù Mình... làm cân này nó Đây ừ. đấy, người Thái thì nghe tiếng Thái đấy Đâu? Ô, có cái đèn thoại chân đấy ừ. Trắng Yêm cầm lăng à, bừng Cái cháu ăn ăn đi Bừng ăn, cái cháu làm lương mà nhá <laughs> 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 Hú oh, nó nào ạ? Nào sao? Nào bọn? Nào, à? nào, nào, nào là Cái gì? nào bao không biết rét bao có rét không ờ. có cảm thấy rét không không <laughs> tay là nói không? nói như ờ, nào nó. không rét nào vẫn nào nào á à vẫn nào áo chứ Thôi là nào bao nào bao coi coi lệch không coi rét không nói thì bất cứ mà thế ừ. lạnh mà không bất cứ em ơi em ngày chắp tu bè à em anh này anh xong em này vô nằm cắn nó hạnh phúc anh quá anh ยืนทากันเนาะแห้งปุ๊บเนาะอัันนน้เาไปื Bron ่อเลาสองคนเนี่ยย่นทากันเนาะเพื่อนบางเดียวกันเนาะแต่ว่าคันห้องเนาะอยู่บ้านเฮาเนี่ยโบเคยมีจังหวี่ไหมอือยู่บ้นอาอยู่ลาเนี่ยโบมีเอ็มได้กินข้าวแล้วบอกิัข้าวง่ายแล้วบอฮะเอ็มกินข้าวง่ายแล้วบอกินกินแล้วกินชังไหหลนกินคำหนึ่งเลยไหหลนกินหมดเมี้ยงอันนี้อันนี้จี ก็งคงก็งคงเจ้ากุ้งอันกินข้าวลาลาวะซันเป็นคนาะเก็มคงมันอกกินข้าวลาลาเนาะกินข้าวลาลาเอมบอกกินข้าวลาลานะลองใจอันแม่ซื้อเอมจะซื้อคือลองโก้ทั้งน้อยดุย้ยน้อยด้วยโุ้ยด้วเจียวด้วยวังเจียวเหงาจะมาอันนี้มันกุ้ยมาเลยกุ้ดมันตื่นดิเมื่อันยัดไปอิแม่ให้เอากินอัน มักอ่มามักกวิดมักมักเกียง<า>บ<อ>่มักเกียงหน่อยบอ่มักสมมักเนาเนะาะมะนาวบอกอืมว่าน,นี่ตายแล้วบ่นี่อรนะมักซูซๆนี่นะานนะเอ,อ่อเอมไปตัดกุกก๊กอะนะมันเหี่ยวเหี่ยงมันเลยมันเหวี่ยวเด้อเลยเอาแก้วสวงดึดอ่าดืดด้อจุกจ้าเอามาก,กมันเลย้านเอามากมากินนะเถอะเอาไว้นะเจ้าลองใจซื้อๆ้านเจียวทุวยบอเอะไรเลยหมดกว่าทวยเอาเอากินลิฟต์ได้บ่ Ừm, lúc anh, lúc anh anh lúc sao em nè bộ óc mới nọ, khi ai <laughs> ừ. nọ <Nó ai> <laughs> <laughs> mưa còn đấy, đấy. Ờ. mưa còn đấy, không hắn nữa về nha cái Ui, nào rồi เ้งหนอลมนำเกมไปเดี๋ยวเขาทีรถเลาะไป่เร um> voilà ื่อยปึ๊บถ้าแมนตั้งเก้าตั้งพ่มแมนจะมีผู้่าแล้วทุกคนรึกเห็นผู้เศร้านักเย็นมากร้ายเศรษฐมอบไฟวบับ่ทันเอิ้นขจ่อง อากาศเย็นๆจักหน่อยทุกคนเนาะสิบปาดเขาเจ้าอันเฮ็ดอันกําแพงเลยเพราะว่าอยู่เชิงนี่มันจะมีอัน,อนเฮือนเลยทางบนนี่นะมันจะมีเฮือนเขาเจ้าเฮ็ดกําแพงบหมวยอัน,นดิ้นเจริญฮัลโ,โ,โหลน,น,นี่เดาไปกไปัน<อ>แล้วไปอ่ินกันแล้วเออเอาอะกาศเอออะกาศซองเออเอาไปเฮ็ด,เดสงังอิน Ờ, ở Kinh Lào Ờ, ở Kinh Lào nè, Rồi ai ở Kinh Lào nằm đâu? Ai ở Kinh năm, nằm? Ờ, Kinh Lào Kín Anh ấy ở Kinh Lào hả? Ừ nằm ấy ở Nam Cát không? Anh ấy ở Kinh Lào Anh ấy ở miền này Anh ấy ở miền này Anh có một số từ thì anh chưa hiểu cho biết hết đấy à. Ừ. À, Anh là người Lào hả? À? Anh người Lào À, à người Lào cả, À, lao à, anh anh đi từ biên dưới nào ra đây à đi cổng nào ra đây? cái gì đi từ lào cơ, cai cơ, ra đấy cơ cơ khẩu á à, à? Ừ. à tây trang à nam pao à, à. nam pao ấy ờ, tỉnh thanh hóa thanh hóa thanh hóa có biết thanh hóa. không hóa. thanh hóa có biết không thế, thế biết. đi hà nội chưa đi rồi đi, đi qua rồi qua đi... anh đi... có ở tỉnh quang ninh mà à anh à, hiền được Quảng ninh ừ. Thế ừ. đi xe điện này đi à bố men anh đi thuê nhà trọ thì người nhà ta ừ. nhà trọ. ở đâu nhà trọ ở trường y trường y ai ai phát dù ẩn nông hiền y bay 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 xin lâu bay chỗ này lâu quá thì xe hết điện rồi à bỏ bỏ hết thế này còn khỏe đấy đấy đấy, đấy. đấy. đi Bà kín lâu à, mì phụ xào bó Hả? Bó mì xào Bó mì xào à này nè, kín lâu lâu à Kín này nói thôi Kín này nói thôi Ê, mà, ตมากันป่ามาะมาคูเป้มาคูไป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 มาคูไปโอเป็นสังโอเป็นสัง YouTube ข่าวไต้ลานบาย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 ดีเมดีเลยดีเลยจเด็กน่อยอยู่ปอนอยู่มอนึงคนเนาะเจ้ากักเอมเนอะ cả lao mà Lào. cả lao mà à. cả mà yên chơi à? mà chơi ừ. bay sáng này ai à đây là nói chuyện một tí anh à, đi mình bán sáng bán món. món à ừ. Lào, phúc em này dù bán sáng bán quăng là bán gì bán thế nó ừ. oh, bay chợ nè ừ, bay เอ็มหน่เกมาสามมือปิีหรอว่าว่าว่าความไตลานหูความไตหูว่อ่าลานหูแล้วเอ็มเด็กี่ปีหรอเอมหกหาปีหกสิบห้าอันนี้เป็นเอื้อยเอป็นน้องเนาะไปตลาดมาเอออ่าความความท้ายแดนอ่าน้อยอยู่นเอาอ่าเจอ้กาเจระกาเจรกาเจะเนาะควม ອ່າຄຳລາວລະລາວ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 ືສ້ງອມສ້ງຊ່ຊ່ອນນາອດຊບຸນຊອນບຸນປປຊປຊນ80ປລ້ປບຸນ60 หกสิบห้าปีโอจันเนาะยุยุธทงเนี่ยมีมีสังเลยเนาะกับเอิร์เนอร์กับเอิร์เนอร์โอ้อันนั้นมีมีสังเลมีสังมีสังเลยโอ้อ่ะทงเนี่ยเดบเนาะจันคำว่าจันกับแมนงามสวยเด้อทุกคนเนาะทงามงามงามท่งไตนี่เนาะเออทงตเมื่อนเนาะแบบแบเฮาหันเนาะเอี้ยมเนาะฮาหันวุ้ยกว่วุ้ยติงกว่ ลมนำป่าเนาะซ่องคนเขาเจ้า <c oughs> นึกว่าเขาลมนำน้อนึ่งได้ประศันเนาะอายุแปดสิบหกสิบห้าปียังไปไายเครื่องคองอยู่ตลาดเก่งเกงเฮงเนาะอันเข้าอันป่าเนาะคนเท้าคนเกอันที่น้องคนไตดำน้ะนะอ่าห <c oughs> มู่บ้านนี้มันมีซ่องบ้านบอก มันจะเป็นบ้านบ้านแท้แล้วก็บ,บ้านมอนมันจะติดกันไปเลยเนาะสิ่งที่เบานึกยักให้ทุกคนหูอ่ามันมันมันแปลกนะก็คืออันเฮือนของอันอีเมยเ,เมื่อกี้เนาะซ่องซ่องคนลนะแม่ซองคนลนะแบบอยู่เฮือนเดียวกันแต่ว่าอายุเข้ากับสามสิบปลายหรือว่าสี่สิบปลายปีนี่แหละเกือบสี่ห้าสิบเนี่ยทุกคนนะเนาะเขาว่าอยู่เฮือนร้างเดียวกันแต่ว่า าาก็จะคันห่องทุกคนคันห่อง,องคิดเนี่ยก็มีแต่อันคนใต่หมดเลยทุกคนมีคนไตเบิดเบิ้งส่วนเขาเปลูกยังกะดีใบตองจริงเลยต้นมักม่วงหอมผักเทียมเนาะสุดยอดเลยปลูกต้นกล้วยเหบ่เอาสำหรับคลิปนี่ก็ นึกคอดโจ๊ะไว้สักนี้ก่อนแล้วพอกันในคลิปต่อไปฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้บอลนึกดเด้อโอเคขอบใจลายลายบ๊ยบาย